สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะมาแนะนำ ตัวเสริมตัวหนึ่งนะครับของ Google นะครับที่จะเพิ่มความสะดวกในการเรียนการสอน online นะครับ โดยความสามารถของตัวเสริมตัวนี้นะครับจะทำให้เราสามารถวาด วาดอธิบายหน้าจอขณะที่เรานำเสนอได้นะครับโดยต้องไม่ต้องใช้โปรแกรมอื่นมาติดตั้งเลยนะครับ ครับก่อนอื่นก็เดี๋ยวขอให้คุณครูเข้าไปที่เว็บ Web Store ของ Google นะครับจากนั้นในช่องค้นหานะครับให้อาจารย์พิมพ์คำว่า web paint นะครับ web paint นะครับ เมื่อกดค้นหาแล้วมันจะมีอยู่หลายตัวนะครับที่ผมแนะนำคือตัวแรกสุดนะครับ web paint ธรรมดานะครับตัวแรกนะครับตัวนี้นะครับ กดติดตั้งได้เลยครับ เพิ่มใน Google Chrome นะครับ เพิ่มส่วนขยายนะครับ แล้วก็กดลงไปนะครับทีนี้เราจะให้ตัว ตัวขยายของเรามาแสดงบน taskbar นะครับ ให้คุณครูกดไปที่ตัวจิ๊กซอว์นะครับ แล้วก็เลือก ตัวเสริมนะครับแล้วก็คลิกที่ตัวปักหมุดนะครับให้เป็นสีฟ้านะครับ ก็โผล่ขึ้นมานะครับ ถ้าเราอยู่ในหน้า web store นี่เราไม่สามารถที่จะใช้ได้นะครับ เราเข้าเราไม่สามารถใช้ได้เราต้องไปเปลี่ยนไปเว็บอื่นนะครับตัวอย่างเช่นนะครับผมจะกลับไปที่เว็บ วิกิพีเดียนะครับ วิกิพีเดียนะครับวิกิพีเดีย ไหนก็ได้นะครับตัวอย่างวิกิพีเดียครับ นะครับเว็บนี้นะครับสมมติผมอยาก สอนสอนนักเรียนในเว็บนี้แล้วก็จะมีการคอมเมนต์ดอกจันอะไรต่างๆผมจะใช้กดไปที่แอปในส่วนขยายนะเราจะมาไล่ทีละเครื่องมือนะครับตัวแรกคือตัวเราเลือกสีก่อนนะครับ ผมขอเป็นสีแดงนะครับ ตัวแรกคือดินสอเราก็สามารถขีดนะครับขีดได้ เราเมื่อเราเห็นว่าขีดไปแล้วเส้นมัน เล็กขยายเส้นได้ครับขยายเส้นที่ไซส์นะครับ เส้นก็จะใหญ่ขึ้น อยากให้มันบางหน่อยก็ขยับเข้ามาหน่อยครับเส้นก็จะบางลงนะครับเพราะนั้นแล้วแต่นะครับว่าเราจะใช้ ในลักษณะไหนนะครับ ต่อไปคือหยุดนะครับผมอยากได้สีฟ้านะครับสีเขียวนี้ก็หยุดนะครับ สีตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีที่เราเลือกนะครับ ผมเลือกสีดำนะครับสีดำก็จะกลายเป็นสีดำอันต่อไปคืออักษรเราสามารถพิมพ์ตัวอักษรได้นะครับ เช่นครับผมว่าทดสอบครับพิมพ์ว่าทดสอบ ภาษาไทยภาษาอังกฤษได้หมดนะครับทดสอบ S S นะครับ ถ้าเราอยากได้ตัวใหญ่เราก็ต้องเลือกขนาดก่อนครับแล้วก็ค่อยเขียนใหม่นะครับ เพราะนั้นเราจะไม่สามารถ เลือกพิมพ์แล้วมาแก้ไขแก้ไขขนาดทีหลังครับหรือแก้สีทีหลังเราสามารถแก้ได้นะครับ นะครับก็ต้องเลือกเลือกสีเลือกขนาดเรียบร้อยถึงจะพิมพ์นะครับ ตัวต่อไปคือวาดเส้นตรง เส้นตรงครับมันจะเป็นเส้นตรงไม่เบี้ยวนะครับ นี่ก็ได้นะครับวาดไปเลยนะครับ อันต่อไปเส้นที่มีลูกศรเช่นเราอยากชี้ไปทางไหนเราก็เลือกนะครับอยากให้เน้นตรงไหนนะครับ เน้นตรงไหนนะครับเน้นตรงไหน แล้วก็ชี้ไปเลยนะครับชี้ไปเลย ชี้ไปเลย อันต่อไปเส้นโค้งนะครับเส้นโค้งนะครับแล้วก็ดึงมานะครับนี่คือเส้นโค้งแบบที่หนึ่งเราจะลากเส้นมาก่อนแล้วก็ดึงโค้งนะครับผมอยากลบทั้งหมดผมกดที่ ถังขยะนะครับ โค้งนะครับโค้งต่อไป curve curve ตัว S ก็คือเราวาดเส้นขึ้นมานะครับนะครับแล้วก็จะดึงโค้งสองครั้งนะครับโค้งสองครั้ง โค้งสองครั้ง นะครับโค้งครั้งที่หนึ่งนะครับ แล้วก็โค้งครั้งที่สองนะครับโค้งสองครั้งนะครับ อันที่สามคือลากวาดภาพอิสระแต่แบบเป็นจุดต่อจุดนะครับ ผมก็ลากครับ นะครับลากจุดยังไงก็ได้นะครับ มันก็จะเป็นเส้นตรงต่อไปเรื่อยๆนะครับ อันที่ไปก็คือวงกลมนะครับวงกลม ต่อไปคือสี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยม นะครับ อันต่อไปคือลูกศรนะครับก็คือเสื้อเราจะชี้นะครับ เราจะชี้อันต่อไปคือยางลบครับเราลบ อันต่อไปคือเทสีผมเลือกสีแดงผมจะเทสีนะครับจะเป็นเทสีอย่างนี้นะครับ อันต่อไปคือตั้งค่าอันนี้ตั้งค่านี่ก็คือตั้งค่า shortcut ของ ของเครื่องมือนะครับว่าจะใช้อะไรมั่งครับอันนี้ก็ไปตั้งค่ากันเองนะครับ สุดท้ายคือเวลาเราวาดเสร็จนะครับเราวาดรูปต่างๆนะครับ แล้วเราอยากเก็บหน้าจอไว้นะครับ หน้าจอไว้เรากดมาที่รูป กล้องถ่ายรูปนะครับแล้วก็มันจะขึ้นว่าให้เราดาวน์โหลด เรา paint ต่อนะครับหรือ copy copy หรือเราจะ crop หรือเราจะทำเป็นพื้นหลัง นี้นะครับแล้วแต่ แล้วแต่สะดวกของคุณครูนะครับครับก็เป็นเครื่องมือเล็กๆน้อยๆนะครับที่สามารถเอาไปประยุกต์ใช้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณครูทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ